สวัสดีครับ ไปครับ ไปอ่าจ่ายค่าข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านไปครับ
เอาเดี๋ยวไปส่งลุงขึ้นรถก่อน
ไป ไปครับ กลับกลับไปก่อนเลยครับ กลับไปก่อนครับ ไม่ต้องห่วงครับผม
ไปส่งลุงขึ้นรถก่อนไปพันแล้วรู้จักเบิร์ดรู้จักเบิร์ดทุกคนน่ะ
ไปยังลุงพันธุ์เจ้าสมัครงานดิเจ้าอะสมัครงานเหรอ
ไปสตาร์ทไปแน่รถน่ะมันฮ้อน
อืม
ทำบุญกับแม่แม่ของพี่นาทีนะ
อ๋อ
จะฝากลุงไปเพราะว่าเอ็มติดงานแล้ว
ว่าสันเนาะจะขมวดคิ้วไหมล่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะฝากไปร่วมทำบุญงานศพของแม่พี่นาทีนะครับ
อ๋อครับผม
ผ่านลุงพลนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
ครับ ก็จ่าเอ็มก็ช่วยนะครับ งานฌาปนกิจนะครับ แม่ของพี่นาทีนะครับ อ่าคุณแม่มาลีนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะนำอ่าเงินของจ่าเอ็มนะครับไปร่วมงานนะครับ วันที่อ่ายี่สิบห้านะครับ จะเป็นการอ่าช่วงบ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงนะก็เป็นการเขาเรียกอะไรนะ
ชาปนกิจ
งานฌาปนกิจศพ
ฌาปนกิจศพนี่คือ
ครับ
จุดไฟเลยนะบ้าน
ก็ทรง
จูด
เราใช่ไหม
ทรงอะไรทรงสการ
จูด
อืม
นั่นแหละ
จูดรถ
ครับนะก็เดี๋ยวคงจะเดินทางไปวันไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกแจ้ง YouTube อีกทีนึงนะครับพี่นาทีก็อนุญาต อนุญาตให้ YouTube ยูทูบเบอร์ใครจะไปร่วมงานไปได้ ใครจะไลฟ์สดหรือว่าอ่าทำอะไรพี่นาทีพี่นาทีนะอนุญาตนะทางญาติญาติอนุญาต
ครับ
ก็ <coughs> พี่นาทีโทรมาแล้วนะไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ผม
ครับก็เดี๋ยวเอ็มจะขออนุญาต
เจ็บพอ
มันมัน
กลับเลยเนาะ
มันพูดอะไรเยอะไม่ได้
เราจะขออนุญาตกลับ
ผม ผมก็ได้โอนไปช่วยแล้ว
อืม
เพราะว่าที่
ไม่ ไปบอก
ผมโอนไปช่วยแล้วแต่ตัวก็จะไปอีก
นั่นแหละแต่ แต่ไม่ไปบอก
ไป
อ๋อไม่ไปก็ดีแล้ว
อ๋อพี่อ๋อลุงลุงจิมไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวเอ็มจะขอ
ไปนะ
ลุงไม่ได้อยู่เฝ้าบ้าน
ขอกลับเลยนะครับลุง
กลับอุดร
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวให้กำลังใจลุงวันที่สามลุงจะขึ้น
กลับเลยอย่างไรวันกลับอุดร
กับอุดร
ศาลนะครับ ขอขอกอดครั้งนะ
กอดอีกแล้
อืมกอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว
วกอดแสน
ให้กำลังใจนะครับ สู้ๆนะครับ เอ็มเชื่อว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะ
เอาบ่มาบ่ เอาบ่มาบ่
วันธรรมดามาไม่ได้
ก็อย่าง ที่ลุงพูดแล้วว่า
อืม
ถ้า เจ้าหน้าที่ทำงานตรงไปตรงมานะความยุติธรรมก็จะเกิดขึ้น
ไป
เดี๋ยวไปส่งลุงขึ้นรถ แล้วก็จะแยกทางกลับอุดรอ่ะแม่พ้นแล้วครับนะ
อืม เอาพ้นแล้วครับ แม่ไปแม่สตาร์ทเครื่องท่อใช่ไหม
เอามาถุงนะถือให้
สตาร์ทเครื่องล่อไหมครับ
เราไปขึ้นรถเลย
ให้ถือให้ไม่เอาหรอก
กินแรงนั้นนะกินแรง กินไม่หมดนะครับ
ก็ผมผมก็ได้โอนเข้าบัญชีคุณนาทีไปแล้วนะครับ 999 บาท
อืม
99 สตางค์เรียบร้อยครับ
เลข เลขเลขเก่าอ่ะ
ตอนนี้มีตั้งแต่ตอนมาป่ะนี่เออ
ฮะ
ลูกจิมมี่น่าจะเป็นกินอ้วนรวยนะ
ฮะ แล้วอันนี้แหละมา มีตั้งแต่ตอนมา
ไอ้ไอ้นี่ไม่มีหรอกพ่อ
อันนี้ก็เริ่มออกแล้วเนี่ยอุ้ยตายแล้ว อันนี้เริ่มออกแล้วเนี่ย ไปฟิตซะเด้อ
อ่าอ่าทหารก็เหมือนกันแหละ
ไปฟิตซะเด้อไปฟิตซะเด้อ
ครับครับ ผมวิ่งทุกวัน
ไทยบ้านนอกก็เริ่มออกแล้วเนี่ยเหมือนต้องกินเลยอ่ะ
เนี่ยกำลังปองเลยช่วงนี้
นั่นน่ะ
ลุงจิมมี่กลับกับลุงนะ
ฮะ
กลับด้วยกันเนี่ย
ไม่ กูว่าจะสร้างผมบอกกลับเราก็ไป
เอา
เอา
มากับผมเนี่ยตอนมา
โอ้เอามากับผู้ใดกับไปกับผู้นั้นตัว <laughs> สิเป็นอย่างนั้นสิเมื่ออย่าง
เอา ลง
ไปพาไปอุดรเหรอ
นะเพิ่น
อีกสามนาทีลง
อะ
อีกสามนาทีนะนี่
อีกสามนาทีไหนข่อยอีกตั้งสี่นาที
เอานะไปต่อเอาไปต่อเอา
โอ้ไปต่อสายมันนี่นะ
ไปหาตัวเอา
ไปต่อเอาไปต่อเอา
ไปครับ
เอาถ้า
เอาก็ฝากกล้องให้ไทยบ้านนอกนะครับ
อยากให้ได้แปด
กล้องไทยบ้านนอก
ถ้าอยากให้ได้แปดก็ ก็เดินถ่ายแถวนี้ไปขึ้นหน้าแล้วก็
เออไปขึ้นเอาอยู่ข้างหน้านี่ก็จะถ่ายอยู่ดอกดิ
เออเออเดี๋ยวไปจอดมันไปเดินไปแปดนาทีถึงหรอก
อาชิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจอกันครับ
ครับผม
ไปเราไปรออยู่หน้าป้าย
ไปเจอกันไป ไป
ไปไปยัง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 ไปทางไหน
เจอเจอกัน อาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับเจ้าสิย่างไปใส่